สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูโนรีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย พท 11001 ระดับประถมศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหลักการใช้ภาษาค่ะ ขอบข่ายเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ อยู่ในหน่วยที่ 1 เรื่องของเสียง รูปอักษรไทยและไตรยางศ์ จุดประสงค์ในการเรียน เรื่องเสียง รูปอักษรไทยและไตรยางศ์นะคะ นักศึกษาสามารถอธิบาย เสียง รูปอักษรไทย พยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ และไตรยางศ์ได้ หน่วยที่ 1 เสียง รูปอักษรไทยและไตรยางศ์ เสียง หมายถึง เสียงที่มนุษย์เปล่งออกมา เพื่อสื่อความหมายระหว่างกลุ่มมนุษย์ที่ใช้ภาษานั้นๆ มีด้วยกัน 3 เสียงนะคะ 1. เสียงพยัญชนะ 2. เสียงสระ และ 3. เสียงของวรรณยุกต์ค่ะ เรามาเรียนเรื่องเสียงพยัญชนะกันนะคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 รูป มีเสียงพยัญชนะ 21 เสียง เรามาเรียนรู้เรื่องเสียงของพยัญชนะกันนะคะ อย่างเช่น รูปพยัญชนะเป็นกอไก่ จะอ่านออกเสียงพยัญชนะเป็นกอ รูปพยัญชนะเป็นงองู จะอ่านออกเสียงเป็นงอ รูปพยัญชนะเป็นจอจาน จะอ่านออกเสียงเป็นจอ แต่ก็มีรูปพยัญชนะบางตัวที่เขียนไม่เหมือนกันอย่างเช่น นอหนู และนอเณร แต่เสียงพยัญชนะจะอ่านออกเสียงเป็นนอ หรือรูปพยัญชนะพอพาน พอสำเภา ผอผึ้ง เสียงพยัญชนะจะอ่านออกเสียงเป็นเสียงพอพาน เสียงพอ 2. เสียงสระมี 24 เสียง โดยแบ่งเป็นเสียงสั้นและเสียงยาว สระเสียงสั้น ยกตัวอย่างเช่น สระอะ สระอิ สระอึ สระอุ ส่วนสระเสียงยาว ยกตัวอย่างเช่น สระอา สระอี สระอือ สระอู และสระเอ เสียงวรรณยุกต์มี 5 เสียงด้วยกันคือ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา คำไทยทุกคำมีเสียงวรรณยุกต์ แต่อาจไม่มีรูปวรรณยุกต์ก็ได้ 4. ไตรยางศ์ คืออักษรสามหมู่ ซึ่งแบ่งตามเสียงดังนี้ 1. อักษรสูง คือพยัญชนะที่มีพื้นเสียงเป็นจัตวา มีทั้งหมด 11 ตัวด้วยกัน คือ ขอไข่ ขอขวด ฉอฉิ่ง ฐอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ และหอหีบ โดยมีวิธีการจำดังนี้ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน 2. อักษรกลาง คือพยัญชนะที่มีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ มีทั้งหมด 9 ตัวด้วยกัน คือกอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอประตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง มีวิธีการจำคือ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง 3. อักษรต่ำ อักษรต่ำมี 24 ตัว แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มคือ อักษรต่ำคู่ และอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำคู่ คืออักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มี 14 ตัวได้แก่ คอควาย คอคน ฆอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอนางมณโฑ ฒอผู้เฒ่า ทอทหาร ธอธง พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา และฮอนกฮูก วิธีการจำคือ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ฮ่อ อักษรต่ำเดี่ยว คือ อักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มี10ตัวได้แก่ งองู ยอผู้หญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุฬา วิธีการจำได้แก่ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก นักศึกษาได้เรียนรู้ในเรื่องของหลักการใช้ภาษาไปแล้วในหน่วยที่ 1 เรื่องของเสียงและรูปอักษรไทยและไตรยางศ์อย่าลืมทบทวนกันนะคะ เดี๋ยวพบกันในหน่วยถัดไป วันนี้สวัสดีค่ะ